ดูไม่ค่อยเมาเลยโดยเฉพาะด้านหลังแล้วก็ตรงกลางนี่ไม่บอกว่าไม่เมา
โอ้ยแม่เราไม่ยกกระเทือน้องพี่จะเต้นเนี่ย
น่ารักมากเลย
ขอบพระคุณมากๆใช่ค่ะ
นะครับ
พี่ฟิวคะขออนุญาตอีกหนึ่งผลงานเพลงฝากพี่น้องชาวออสเตรเลีย
อย่ามา
มือนี่ฮะพี่น้องมามือนี่นี่คอยเสื้อเลยว่ามี
เออ มีมีเป้าหมายบอก
มีเป้าหมาย
เออ
แล้วที่สำคัญคือมีมีคนที่ชอบอ่ากินเด็กไหมคะ มีคนที่ชอบลูกน้องที่อายุน้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
มีหรือเปล่า
นี่
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ อ๋อขอบ ขอบคุณนะคะ
อ่า To you.
โอ้ ขอบคุณมากๆค่ะ
เซอร์ไพรส์สุดๆเลยครับผม
เดี๋ยวได้มงกุฎไปให้เพชรพลอยเลย
โอ้
แบ่งครึ่ง
คู่กันพอดีขอบพระคุณนะคะขอบคุณเฮนรี่ขอบคุณพี่เฮนรี่
ครับ
ขอบคุณพี่บุ๋มนะคะขอบคุณทีมงานพี่ๆทีมงานผู้จัดทุกทุกท่านนะคะที่ดูแลพวกเราตั้งแต่มาถึงออสเตรเลีย
ใช่ครับจริงๆแล้วแบบกังวลมากเลยเห็นบอกว่าช่วงนี้คอนเสิร์ตลูก
ค่ะ เยอะ
นักร้องจากเมืองไทยมาเยอะ
ยานว่ามีคนมามื่อนี่แหม
ย่านบ่มีคนมากคอยอยากกราบผู้เจ้าลงแทบตักทุกคนเลยครับ บ่แม่นแบบ เคลื่อนหลายอยู่แบบซากได้มากน้ำมูแบบสิบ่มีคนมาเบิ่งย่านนาลานะ จริงๆไม่ใช่นานๆครั้งนะเป็นครั้งแรกด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่าในอนาคตจะได้มาอีกหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ว่ากันพี่น้องกลับขึ้นไปเมืองไทยอย่าลืมขึ้นฮอดบอยกับแอนเลยนะครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสไปแสดงที่ไหนก็ถ้าไปได้ก็ไปให้กำลังใจกัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็บอกได้ว่าได้เจอกันอยู่ที่ซิดนีย์นะครับ
ขอให้สมหวังนะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ
โอ้โห
สาธุ
พิเศษสำหรับสาวๆสายเปย์ทั้งหลายนะครับ
ฮะ
มีคนขอ
เพราะอย่าง
เพลงตัวแฟนมาจากไหนมาสั่น เพราะว่ามันเข้ากับชีวิตหลายๆคนเลย
อ๋อ
ยี่สิบบาทโอ้ยี่สิบเหรียญ ขอโทษยี่สิบเหรียญ
เยอะยี่สิบบาทตัวยี่สิบบาทได้ท่อนเดียวเลย
ไม่ยี่สิบเหรียญนะบ้านเราก็ได้หลายวันนะเนี่ย
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบอกให้ยี่สิบบาทบาทแอนอรดีให้คอยใส่อาทิตย์หนึ่งหมุนนี่นี่
โอ้
อีหลี คันมุ้เจ้าบ่ให้คอยนี่คอยบ่ได้เงินใส่
เจ้าก็บอกโพดเนาะเออเขาก็ซอยเก็บเงินมันดีแล้วสิเอาอีกที่ดีติ
เอามีคนขอมีคนขอยี่ยี่สิบเหรียญ
โอเค พี่ฟิวขออีกหนึ่งผลงานเพลงค่ะตั๋วแฟนมาจากไหนค่ะ